เอาละฮะ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ ผมก็ซอมฮันเตอร์ และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Monster Hunter Double Cross กันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ซึ่ง ผมก็ได้ทำการเล่นมาถึงระดับ 5 ดาวแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ขอดูก่อน ซึ่งตอนนี้ผมอยากจะทำดาบของ ลาทารอสมากเลยครับ Charge Blade ลาทารอสใช่แล้ว มันขาดชิ้นส่วนหางนะครับ ก็คือมันต้องเอาหางของลาทารอสอะ3อันด้วย โคตรเยอะเลยนะ อันนี้ผมน่าจะมี1อันแล้ว ผมต้องการอีก1อัน ซึ่งอันนี้หาก่อน ของที่ต้องการ น่าจะ ครบแล้ว ต้องทำกับดักก่อน ใช่ทำกับดัก นี่ทำกับทันเดอร์บัก แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ ต้องมารอดูกันอีกทีนึง ซึ่ง ผมก็ได้ไปทำการชวนยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งมา เล่นภาค 3 กับผมนะครับ 3RD หรือ Portable Third นั่นแหละ ซึ่ง ช่องเขาก็มีชื่อว่า Star C Channel นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่แหละครับ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่เล่นเก่งพอสมควรนะ แต่ก็เก่งไม่เท่าผมหรอก นี่ดูก่อนของครบยัง โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้เก็บกล่องนิดหน่อย อ้าวเฮียเผลอเก็บเนื้อ เก็บเนื้อทำไมวะ ไป เอาไปลุยกันเลย วันนี้เราจะโดนอะไรบ้าง มาดู ก็คือตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะฉลาดมากเลยนะครับ มันพัฒนาจากลาทารอสเดิมแบบหลายเท่าเลยแบบ โห มันฉลาดเป็นกฎเลยนะครับ ทุกอย่างมันฉลาดขึ้น10เท่าอะ แบบสุดยอดมาก เราจะไปเจอกับมันเลยนะครับ แป๊บนึง นี่ขาดละ เก็บของก่อนแป๊บนึง เอา โอเค ไป แป๊บนึงขอย่างเนื้อก่อนนะครับ สูตรการย่างเนื้อก็คือรอให้เพลงจบนะครับ แล้วก็นับ 1 2 3 หรือ 3 2 1 ก็ได้นะครับ นับในใจก็ได้ นี่นะครับ ก็ได้แล้ว ก็รอให้เพลงจบของทุกภาคเลยนะ ผมว่ารอให้เพลงจบแล้วก็นับ 3 2 1 นับในใจนะครับ ได้มาแล้วนะครับ หลายชิ้นเลย ไป ผมว่ามันน่าจะอยู่โซน อะไรวะลืม อ๋อ มันน่าจะอยู่โซน10นะครับ ไปเราก็จะไปหามันกันเลยนะครับ ทุกคนเห็นเลขบนหัวผมไหมครับ มันคือเลข damage นะครับ ผมไปลง mod แสดง damage มานะครับ ซึ่งมันทำให้เล่นสนุกมากเลยนะครับ นี่นะครับ มันน่าจะอยู่โซน10ไอหมูภาคนี้มันดีมากเลยนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเราไม่ไปทำให้มันเห็นหรือไปทำให้มันสนใจหรือไปยุ่งกับมัน มันจะไม่ชนเรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลย นี่แหละ มันน่าจะอยู่โซน10นี่แหละ ยังไงว่าเราเดี๋ยวกินยาแป๊บหนึ่ง กินคูดิ้งก่อน ซึ่งไอราทารอสภาคเนี่ยมันฉลาดมากนะครับ เราก็ต้องจับจังหวะมันให้ถูก แล้วก็นั่นนะครับ แล้วก็ฟันไปเลยนะครับ ซึ่ง อันนี้คือดาบ Switch Axe ของลาเกียงคูดนะครับ มันคล้ายๆกับลาทารอสเนี่ยแหละ แต่ไม่มีปีก แล้วก็อยู่ในน้ำนะครับ ซึ่ง นั่นแหละ ซึ่งเรามาล่าไอ้ตัวนี้เพราะว่าเราอยากจะทำดาบนะครับ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเราจะตั้งชื่อช่องนี้จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า ล่าลาทารอสไปทำดาบนะครับ ก็คือเราก็ต้องสู้กับมันไปเรื่อยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่เก่งพอสมควรนะครับ มันฉลาดนะครับ อันหนึ่งเลื่อนหาก่อน เอ้ย กว่า อุ้ย แล้วกว่าจะถึงมันนะ มันก็คงหลุดพอดีแล้วแหละ ก็คือค่อนข้างที่จะแรงครับ จากการคาดเดาของผมนะครับ เลือดมันน่าจะประมาณ 4,000 มั้งอะ หรือ 5,000 เนี่ยแหละ เลือดมันน่าจะประมาณเท่านี้แหละครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ปลาไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วเราก็จัดการมันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง อุ้ย โห ดีนะหลบทัน เราค่อนข้างจะตึงพอสมควรครับ ไอตัวนี้มันค่อนข้างจะฉลาดนะครับ มันปกป้องหางมันอย่างดีเลยนะครับ นี่ ขอโดนเต็มๆหัว ปุ้ม เป็นฉากที่สวยมากนะครับ 75 damage เอาเรื่องนะครับ แรง แรงพอสมควรนะครับ แล้วเลือดมันน่าจะประมาณ 3,000 4,000 นี่แหละ มันไม่เยอะขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมันโดนเรานะครับแป๊บนึงเฮ้ย นี่นะครับมันอันนี้มันสามารถกด skill ได้นะครับถ้ากด skill แล้ว element นะครับ element ที่ดาบมันจะเต็มเลยนะครับแต่ราทารอตัวนี้มันฉลาดมากเกินไปละเราต้องกลิ้งก่อนไฟแม่ง เอ้ยมันโคตรฉลาดเลยนะครับ ก็คือเวลาที่มันบินขึ้นไปนะครับแล้วเราก็จะถูกลมจากปีกมันพัดใช่ไหมพอถูกลมจากปีกมันพัดเสร็จปุ๊บนะแล้วมันจะพ่นไฟใส่เราในทันทีนะครับมันค่อนข้างที่จะฉลาดมากเลยนะครับ ซึ่ง เป็นศัตรูที่เรียกได้ว่าต่อกรได้ยากเลยทีเดียวเชียว ตัวอื่นยังไม่เท่านี้นะครับ เพราะว่าตัวอื่นมันบินไม่บ่อยเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำ sub quest ของหมู่บ้าน โคโคโตะก่อนนะครับหมู่บ้านแรกเลยนะครับเพื่อที่จะจัดการกับ มังกรหอกสายฟ้านะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับไอ้มังกรหอกสายฟ้าเนี่ย ซึ่งขอจัดการลาทารอสก่อน มันชื่อว่าอะไรวะ จำชื่อมันไม่ได้แล้วมีตัว A นำหน้าเนี่ยแหละ แล้วก็พอจัดการมังกรหอกสายฟ้าเสร็จนะครับเราก็จะไปทำ quest ของ หมู่บ้านหิมะนะครับเพื่อที่จะจัดการกับแกมมอสพอจัดการกับแกมมอสเสร็จเราก็จะไปจัดการกับจิ้งจอกนะครับจิ้งจอกฟองสบู่พอจัดการกับจิ้งจอกฟองสบู่เสร็จแล้วเราก็จะไป สู้กับตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับนั่นก็คือกาวินัส บอกได้เลยว่าเยี่ยม เราจะเอากาวินัสมาทำเป็นอาวุธและชุดเกราะของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไม่ใช้ชุดเกราะอันอื่นเลยนะก็จะใช้แต่ชุดเกราะอันนี้แหละเพราะของกาวินัสนี่แหละมันอยู่ในใจ ซึ่ง ไปแล้วก็ตามมันไปเลยนะครับ โอ้ย ซึ่งเราก็ตามมันไปเลยนะครับ มันไปโซน2มันไปโซน2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูผิดดูผิด ซึ่งเราก็ตามมันไปเลยนะครับนั่นแหละ มันไปอยู่โซนหมูป่า ซึ่ง แล้วเราก็จะจบ quest นอกบ้านแล้วนะครับเราก็จะไปทำ quest ในบ้านแล้วนะครับทุกคน quest ในบ้านนะเล่นคนเดียวมันก็เล่นได้แหละ แต่ว่ามันไม่หนุกไง ซึ่งใครที่รู้วิธีเล่นกับเพื่อนในคอมก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ภาคนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นกับเพื่อนยังไงในคอมนะครับ ขอรู้ภาคอื่นหน่อยนะครับ นี่ นี่ โดนไป โอ้ยเห็นไหมมันฉลาดบอกแล้วมันหันหลังกลับมายิงก่อน สมกับเป็นราชาแห่งท้องฟ้าแม่งบินอย่างเดียวเลยแม่งไม่ลงเลย ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่า โคตรสุดยอดเลยนะครับตัวนี้แม่งยังฉลาดเลย จะฉลาดไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ลองพากย์เสียงเป็นตัวละครดีกว่า เฮ้ยมันจะฉลาดไหนเนี่ย เออฉลาดเหรอโดนนี่เอากิน อะฮือ <laughs> เพราะว่าเราติดพิษก่อนนะครับ ยาแก้พิษอยู่ไหนนี่ไง กินขึ้นไปเลย เก่งมันเก่งสุดยอดเลยถือว่าทำได้ดีมาก เยี่ยม ก็คือคลิปผมจะไม่ค่อยตัดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คนชอบตัดนะครับ ก็คือถ้าตัดแล้วมันจะไม่ได้อรรถรสที่ต้องการนะครับ ซึ่งเราก็จัดการไปเรื่อยๆเลย รัวๆเลย นี่ นี่ตอดไปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ เนี่ยเล็งหางเล็งหางเล็งหาง โอ้ยไอ้เหี้ยมันลุกขึ้นมาทำไมวะ อย่าลุกอย่าลุกเห็นว่ามันจะบินแบบนั้นอะแล้วก็ยิงมันจะบินถอยหลังก็ยิงไฟเลยนะครับ จังหวะที่มันบินมันจะทำให้เราแบบว่าต้องเอามือขึ้นมากันหน้านะครับแล้วก็มันก็ยิงเลยปุ้ง โอเคมันจะบินไปโซน ไหนเราต้องมาดูกันนะครับ โอเครอแป๊บนึงนะครับ ว่ามันบินไปโซนนู้นแน่นอนเลยโซนบนอะ โซนโดนัทอะ ผมต้องไปปรับหน้าต่าง ให้มันใหญ่ขึ้นแล้วแหละ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน นี่แหละเดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนนั่นน่ะมันบินไปโซน7นะครับ ซึ่งเราก็ตามมันไปโซน7เลยนะครับ บอกได้เลยว่า Charge Blade เป็นอาวุธที่ทรงพลานุภาพมากเลยนะครับ ดาบใหญ่ก็เหมือนกันนะครับดาบใหญ่นี่ทรงพลานุภาพมากเลยนะครับ ดาบใหญ่นี่ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ เอาไว้ตัดหางโดยเฉพาะเลยนะครับส่วน Charge Blade เนี่ยผมว่า Charge Blade เวลาจะเล่นเนี่ยมันต้องมีเพื่อนช่วย stun ด้วยนะครับมันถึงจะสามารถใช้ ulti มันได้นะครับ ผมว่า นั่นแหละมันต้องมีค้อนนะครับ มันต้องมีคนใช้ค้อนไม่ก็ใช้ปืนนะครับ อย่างไงก็ตามนะครับทีมที่ดีที่สุดน่าจะมีต้องมีคนใช้ค้อนใช้ปืนใช้ดาบใหญ่นะครับแล้วก็ที่เหลือจะใช้อาวุธอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งใครที่อยากเล่นกับผมหรือว่าใครที่รู้วิธีนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คนนั้นจะเป็นฮีโร่ของผมเลยนะครับ <laughs> ซึ่งเราก็จัดการไปเลยนะครับ มันไม่เก่งเท่าไหร่หรอกไอ้ตัวเนี้ย แต่มันฉลาดเฉยๆ มันกินแมวเรา มันกินแมวเราครับ ขอชาร์จหน่อยก็แล้วกัน โอ้ยเห็นป่ะ มันจะบินแบบนั้นน่ะ แล้วก็ยิงอ่ะ แม่งโคตรฉลาดเลย แล้วก็พุ่งมาอย่างนี้ โอ้ มันจะฉลาดไปไหนนะครับ คือ ผมว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะสู้ยากมากเลยนะครับ ถ้าเอาอาวุธที่ จัดการกับมันได้อยู่หมัดนะครับ เราก็จะอยู่ เราก็เอามันอยู่นะครับ ซึ่งหมาจะเห่าอะไรตอนนี้นะครับ นั่นแหละ หมามันจะเห่าอะไรหมาก็ไม่รู้ รถผ่านมันก็เห่านะครับ ซึ่งเราก็ลงไปฟันขามันเลย ไอ้อย่างนั้นก็ตามอ่ะ จะฆ่ามันหรือไม่ฆ่าหรือจะจับอ่ะ ต้องตัดหางมันให้ได้ก่อน ผมพยายามที่จะตัดหางของทุกตัวนะครับ นั่นแหละ เพื่อเป็นการเยาะเย้ยมันนะครับ ว่า โอ้ย แม่งเจ็บว่ะเหี้ย เดี๋ยวก็ตาย มึง มึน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  ผมจะสอนนะครับ ถ้าเวลาเราโดนมันจับนะ หรือเวลาโดนมันจับกิน หรือเวลาเรามึนนะครับ ให้เราหมุนปุ่มเดินรัวๆนะครับ หมุนไปทางไหนก็ได้ หมุนรัวๆเลย หมุนปุ่มเดินอ่ะ หมุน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 นะ หมุนเป็นวงกลมอ่ะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนรัวๆเลยนะครับ หมุนแบบหมุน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 แล้วครับ เราก็จะรอดเองนะครับ ซึ่งเราหมุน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  หมุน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  มันจะไปไหนครับ ก็ดูจากทรงแล้วมันน่าจะไปโซนอะไรวะ ดูก่อน ไอ้เหี้ย มองไม่เห็น เห็นละ ไอ้เหี้ยไม่มีเรือเหาะ มาโซน6แน่นอน ซึ่งผมจะบอกว่า ตอนเนี้ยนะที่ผมพูดอยู่เนี่ย ผมไม่ได้พูดในคลิปนะครับ เพราะในคลิปผมไม่ได้พูด แต่ว่าตอนเนี้ยผมมาอัดเสียงแทนนะครับ ผมมาพากย์แทน ซึ่งต้องพากย์ให้เนียนที่สุด ก็คือตอนเนี้ย ผมไม่รู้นะครับ ผมมองไม่เห็นแผนที่นะครับ มันเล็กนะครับ แต่ในจอคอมมันใหญ่ แต่ตอนเนี้ยมันตัดคลิปในโทรศัพท์ไง เข้าใจไหมทุกคน และจอมันเล็ก ไอ้มุมข้างล่างอะมันเล็กเว้ย เราต้องปรับ ซึ่งตอนนี้ก็ ซัดแม่งยับยับเลย ล่วงแล้วขอให้ฟันหางมันหน่อย เฮ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้ล่ะไม่ชอบเลยนี่เปลี่ยนเป็นโหมดดาบก่อน โดนโดนนี่ล่วงล่วงล่วงมันล่วงแล้วมันล่วงแล้วนะครับทุกคน ล่วงแล้วก็จิ้มหางเลยก็ บึ้ม โอ้ย76โกรธเลยโกรธเลยทีเดียว ซึ่งถ้าใครอยากได้ มอดตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจะจัดให้ ซึ่งวิธีใช้มันก็คือให้ทุกคนปุ่มมันจะมีปุ่มลูกศรใช่ไหมที่มันเป็นรูปบวกอะน่าจะมีแหละรูปบวกอะ ที่มันเป็นรูปบวกอะนั่นแหละ ที่มันเป็นลูกศรรูปบวกอะให้กดลูกศรขึ้นนะครับให้กด ลูกศรขึ้นแล้วก็กดตัว L แล้วกดตัว R นะครับมันจะแสดงอันนี้และวิธีปิดนะครับก็ให้กดลูกศรลงแล้วก็กดตัว R นะครับมันก็จะปิดนั่นแหละตามนั้นก็คือไม่มีอะไรยากนะครับสูตรนี้ ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาแจก คลิปนี้เลย แค่กดไปใต้ แค่กดไปที่ใต้คลิปแล้วกดเพิ่มเติมนะครับก็จะเห็นว่าอาจจะเห็นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกดเพิ่มเติมก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่กันนะครับ ใส่ไปในโค้ดอะ ในโค้ดในเกมอะ มาดีมาดีมาดีซึ่ง นะครับใครที่ อยากได้นะครับแต่ตอนเนี้ยผมอะ อยากเล่นกับเพื่อนมากกว่านะครับ ใครก็ได้ใครก็ได้เนี่ย สอนหน่อยใครก็ได้มาเล่นกับผมหน่อยก็ได้ในภาคเนี่ย ผมต้องการสายสตันให้ผมนะครับ ใครก็ได้มาสตันให้ผมที พอสตันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะใช้อันติของชาร์จเบสนะครับจัดการแต่ตอนเนี้ยโดนพ่นไฟไปก่อน ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเบ่งกล้ามนะครับแต่เขาบอกว่าที่ไปดูมานะเขาบอกว่าพี่กินยาแล้วมันต้องเบ่งกล้ามเพราะว่า เขาอยากให้เราหาที่ปลอดภัยในการกินยานะครับ ทางผู้พัฒนานะ ซึ่ง อยู่หลังหินก็ไม่รอด เหมือนรอดอะดูนะดูนะ ไอ้เหี้ยไม่รอดเป็นไง มา มามามามึงมาเจอกูหน่อยกูเอาจริงละบึบ เอาจริงไปเลยนอนกับตีนเลย ก็คือว่าแล้วก็ซัดมันไปเรื่อยนะครับ ซัดมันนัวเลย แล้วก็ บืบ ฟืบ ไม่โดนอีก แม่งก็ส้นตีน มันจะหนีไปไหน ชิง นี่เราปราบเป็นโหมดดาบนี้นะครับ เป็นแบบ element แบบขั้นสุดนะครับ ปลดปล่อย element แบบขั้นสุดนะครับ ซึ่งโหมดนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ว่ามันไปโซนนั้นแน่นอนเลย ใช่เลยเนี่ย ตัวละครผมเดินไปทางนั้นอ่ะ โอ้เยี่ยม ซึ่งใครอยากเห็นผมทำคลิปกับ Star C ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ หรือว่าอยากให้เขาทำคลิปกับผมนะครับ เขาก็พูดในช่องเขาอยู่นะ ก็ไปดูกันได้ไปดูกันได้ ซึ่งเขาก็ทำคลิปทุกวันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอก ไม่ได้ลงทุกวันหรอก เพราะว่ามันแค่งานอดิเรกเฉยๆการทำ YouTube คือต้องมีไฟก่อนนะถึงจะทำอ่ะ เข้าใจไหม ถ้าไม่มีไฟ คือถ้าไม่มีอะไรแรงกระตุ้น ไม่มีอะไรนะ ผมก็ไม่ทำ ซึ่งผมเป็นคนที่ ในชีวิตจริงพูดไม่เยอะครับ จะพูดกับคนที่สนิทมากกว่า แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่สนิทผมจะพูดเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สนิทหรือว่าไม่มีใครผมจะไม่พูดเลย ผมจะนั่งเงียบเลย คุยกับตัวเองอะครับ ผมคุยกับตัวเองได้ นั่นแหละ บ่นพึมพำกับตัวเองได้ แต่ว่าถ้าคนไม่สนิทผมก็จะดูผมเป็นคนเงียบๆนะครับ ซึ่งพูดในช่องเนี่ยผมก็พูดไม่เก่งหรอกนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องหาคำพูดมาพูดอะนะ ไม่งั้น มันจะไม่มีอรรถรสหรือมันจะไม่มีสีสันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย ผมเดินไปทางผิดปะวะ น่าจะทางผิดหรือเปล่า ว่าแล้ว ซึ่งนั่นแหละผมก็พูดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ผมก็ต้องมีไฟก่อนนะครับ ผมถึงจะพูดได้ ถ้าผมไม่มีไฟครับก็ ผมก็จะเงียบอะ แบบ ขาดสีสันในการใช้ ชีวิตอะ ขาดสีสันในการทำคลิปอะครับ มันน่าจะไปโซนที่มันจะไปนอนแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปปิดชีพมันกันนะครับ ไม่ใช่ เราจะจับมันนะครับ แต่ต้องตัดหางมันก่อนนะ แป๊บนึง ใช้โหมดนี้ ซัดเลย กด บึ้ม อุ้ย 73 ไป บึ้มเข้าหน้า เป็นไง เจ็บปวดละสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อันนี้เจ็บ อันนี้เจ็บ เดี๋ยวดูนะ อาจจะตาย หรืออาจจะไม่ตาย จำไม่ได้แล้ว ว่า หลบเถอะ หนึ่งกินคูดิ้ง กินคูดิ้งก่อน ซึ่งผมน่าจะตัดหางได้ละ เดี๋ยวก็หางขาดแล้วก็รอดูไปพร้อมๆกันเลยแหละ เรียบร้อย หางขาด โอเค หางมันขาดแล้วนะครับ เต็มตัวจับมันได้เลย นี่แหละ จังหวะนี่แหละ เข้ามา เออ กระเด็นเลย ไป จับมันได้นะครับ โอเค mission complete มีเวลาเพียง 20 นาทีนะครับ เอ้ย 20 วินะครับ ในการเก็บของ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ เก็บหาง เก็บหาง แล้วเราก็ขาดอีกหางนึงนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย ขาดอีกหางนึง เย้ quest เคลียร์ คือไอตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดมากกว่าภาค Portable Third นะมัน เนี่ยภาพมันก็รู้แล้วว่ามันมีรายละเอียดมากกว่า ซึ่งมีความเห็นว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ซึ่งไปดูด้วยนะ Star Channel บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ